บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ก่อนเราก็ได้สอบกลางภาคกันไปแล้วใช่ไหมคะ คะแนนของนักเรียนก็อยู่ในระดับที่ดีนะคะ วันนี้เราจะมานะคะเรียนกันในบทที่สิบสองนะคะ ในเรื่องของประชาธิปไตยใบเล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือและชมคลิปวิดีโอควบคู่กันไปได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเปิดหนังสือภาษาปาทีกันนะคะ มาดูในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก่อน ประชาธิปไตยใบเล็กนะคะ บทนี้บอกให้รู้ว่าคุณหนูควรทราบไว้ ประชาธิปไตยเติบโตได้ถ้าทำจริง กริยาของประธาน สภาพอาการยืนเดินวิ่ง เข้าใจใช้ห้างอิง เอ็ม ไอ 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 อ่าต่อไปนะคะ มาดูนะคะ ครูวรรณา มีวิธีดูแลนักเรียนตั้งห้องเป็นอย่างดี โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มควบคุมและตักเตือนกันเอง ในเรื่องระเบียบวินัย ไม่ส่งเสียงดัง ตั้งใจทำงาน ให้ ดาวหรือคะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวัล ลดหลั่นตามพฤติกรรม กลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุดจะได้สิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใคร ครูวรรณาให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนตามความพอใจ แต่ละกลุ่มที่มีมีชื่อหลากหลายตามความคิดของสมาชิกแต่ละคน มีการถกเถียงตั้งชื่อตามที่ตนชอบ แต่ก็สามารถตกลงกันได้ ตามเสียงสมาชิกส่วนใหญ่ จนกระทั่งมาถึงกลุ่มสุดท้าย สมาชิกเก้าคนในสิบคน เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมา มีเพียงต้นไทรเท่านั้นที่คัดค้าน ผมไม่เห็นด้วย ปลาฉลามดีกว่าเพราะมันว่ายน้ำเร็วกว่า ดุกว่าปลาโลมา ผมอยากได้ชื่อนี้ ต้นไทรทั้งพูดทั้งยกมือ ยืนยันความคิดของตนเอง เราว่าปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดแสนรู้นะ เพื่อนๆใช้เหตุให้เหตุผลฉลาดกว่าปลาฉลามอีก เราไม่อยากได้ปลาที่ดุดุมาเรียนหนังสือด้วยหรอก ต้นไทรไม่ยอมหยุด ยังยกมือประท้วงอยู่อย่างนั้น จนกระทั่ง ครูวรรณาต้องเดินเข้ามา ตามระบอบประชาธิปไตย เรายอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล ในเมื่อเพื่อนทั้งหมดชอบชื่อปลาโลมา ต้นไทรก็ต้องยอมรับ ถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม สิ้นเสียงครูพูด ต้นไทรค่อยๆลดมือลง ยอมรับเสียงข้างมากตามคำแนะนำของครู ต่อไปมาดูในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะคะ ในการเลือกหัวหน้าก็ต้อง อ้องเช่นกัน ครูวรรณาให้โอกาสนักเรียนเต็มที่ในการเลือกผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่นี้ มีการรับสมัคร การหาเสียงและการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นักเรียนตื่นเต้นสนุกสนาน มีคนสนใจ สมัครรับเลือกตั้งห้าคน แต่ละคนมีเพื่อนๆช่วยกันคิด ช่วยกันทำแผ่นป้ายนโยบาย การทำงานเพื่อหาเสียง มีภาพผู้สมัครประกอบ แล้วนำไปติดไว้ตามมุมต่างๆ ทั้งในและนอกห้อง เมื่อถึงวันลงคะแนนเสียง ครูวรรณาให้โอกาสผู้สมัครทุกคนมาแถลงนโยบายด้วยตนเองอีกครั้ง เพื่อให้ผู้ลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ทุกคนจะสามารถทำงานได้สำเร็จต่อเมื่อมีความสามัคคี อยากได้คนดีเป็นหัวหน้า เลือกกันดาวหมายเลขหนึ่ง จุดเด่น เรียนเก่ง เป็นคนดี มีน้ำใจค่ะ ถ้ารักความสะอาด มีระเบียบเรียบร้อย รักสงบ โปรดเลือกสุตีหมายเลขสองนะครับ ห้องเรียนจะสวยงาม แถวจะเป็นระเบียบ โปรดเลือกปานแก้วหมายเลขสามค่ะ ห้องจะสะอาดสดชื่นน่าอยู่ มีวิธีการเก็บกระเป๋าให้เป็นระเบียบ หมายเลขสี่ใจถึงพึ่งได้ เลือกกันครับ ขอรับรองว่าหากดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนแล้ว จะทำหน้าที่ของหัวหน้าห้องให้ดีที่สุด เต็มความสามารถที่ดิฉันมีอยู่ ขอบคุณค่ะ เลือกหมายเลขห้าปรียานะคะ นักเรียนเข้าไปกาลงคะแนนเสียง ภายในคูหาที่กั้นเป็นช่องเล็กๆ หลังห้องเพื่อเลือกผู้สมัคร เพียงหนึ่งคน ตามนโยบายและคุณสมบัติของผู้สมัครที่ตนพอใจ จากนั้นจึงนำบัตรมาหย่อนลงในกล่องที่เตรียมไว้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนับคะแนนบนกระดาน คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้า คนที่ได้คะแนนรองลงมาเป็นรองหัวหน้า ผลการนับคะแนนปรากฏว่า หมายเลขหนึ่งและหมายเลขห้า หมายเลขสี่มีคะแนนเท่ากัน ครูวรรณาไม่ติดตัดสินชี้ขาดว่าใครจะเป็นหัวหน้า แต่ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาแก้ปัญหาเอง คุณครูขา ตอนนี้เหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ ทำอย่างนี้ได้ไหมคะ ใครชอบนโยบายไหนก็เดินไปอยู่กับเบอร์นั้น แล้วนับอีกที นักเรียนคนหนึ่งเสนอความคิด ข้อเสนอนี้ดีมาก นำไปปฏิบัติได้ครูนานาชอบชม นักเรียนคนอื่นก็ยกมือรับรองเห็นด้วยจากข้อเสนอนี้ ห้องเรียนครูนาจึงได้หมายเลขหนึ่งเป็นหัวหน้า และหมายเลขสี่เป็นรองหัวหน้า ทั้งสองคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญ ให้ครูวรรณาสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ภายในห้องเรียนได้ด้วยดี กิจกรรมการเลือกตั้งครั้งนี้ เด็กๆเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร และแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้ อ่านเสริม ประชาธิปไตยอะไรหนอ ประชาธิปไตยอะไรหนอ คำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ ความเท่าเทียมโอกาสและเสรี คุณค่าของชีวีมีทุกคน เลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วยเหตุผล เคารพกฎกติกามาครองตน ทุกแห่งหนถิ่นที่พี่น้องกัน ผลัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตาม หากเกิดความขัดแย้งการแข่งขัน ต้องถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญ เสียงข้างน้อยยอมพลันแล้วร่วมมือ รัฐธรรมนูญร่างสิทธิหลากหลาย เป็นกฎหมายสูงสุดให้ยึดถือ อย่าแบ่งแยกพันเผ่าเพราะเราคือดำรงชื่อคนไทยประเทศไทย ความแตกต่างทางความคิดเป็นธรรมดา หากพูดจาโดยตรงตกลงได้ สันติธรรมนำสุขห่างทุกภัย ด้วยประชาธิปไตยในใจคน อ่าวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนกันนะคะในเรื่องของในบทที่สิบสองในเรื่องของประชาธิปไตยใบเล็ก ให้นักเรียนนะคะกลับไปอ่านนะคะ ในบทที่สิบสองนะคะ ฝึกอ่านแล้วพรุ่งนี้เราจะมาทำแบบฝึกกันนะคะ ในบทที่สิบสองนะคะ เอาวันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์